คุยเดี๋ยวโยนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่อยากเสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้อยากให้ทุกคนได้รับรู้จักผู้เชี่ยวชาญนะคะ วันนี้ค่ะปรินทร์กับท่านผอกิจชินค่ะผอเก่งชินกิจนะคะ
โอ้โห
แล้วก็วันนี้ค่ะดร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้ว
ครับ
produce ของเรานะคะ อยากให้เล่าค่ะ ตรงนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้เราก็จะเป็นสตูดิโอที่เรา on air นะครับ เป็นถ่ายทำในห้องส่งนะฮะ ก็จะเป็นปัจจุบันเราก็มีรายการนะฮะหมอดูนะฮะ แล้วก็รายการที่เรื่องผลิตภัณฑ์นะฮะของทาง บี บี Clinic ที่เราส่ง on air นะฮะไปยังช่องไทยลาวทีวีที่สหรัฐอเมริกานะซึ่งมีผู้ชมเนี่ย ในทั่วโลกนะทั้งที่สหรัฐสหรัฐอเมริกาแล้วก็ลิงก์แล้วก็ส่งไปทั้งไทยทั้งลาวทั้งเวียดนามนะฮะในในทวีป Southeast Asia เนี่ยนะฮะ เราก็จะมีกล้องนะฮะที่เป็นระดับ ได้ถึง โฟร์ เค นะฮะแต่ตอนนี้ก็เป็น เอช ดี เพราะว่าทีวีบ้านเรายังได้แค่นั้นนะฮะแต่เมืองนอกนี่เขาดูได้ โฟร์ เค กันละ แล้วตรงนี้เราก็คือจะเป็นซ้อนภาพกราฟิกข้างหลังนะฮะที่เห็นในงานนี้เป็นเป็น green screen นะฮะ
ค่ะ ที่ ใช่
นะครับแล้วเราก็จะมี
ก็คือว่าด้านหลังเราจะใส่ภาพอะไรก็คือเป็นการตกแต่งโปรไฟล์ของกราฟิกของเขาและอ่า
ใช่ใช่ก็จะซ้อนภาพนะฮะ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วในรายการต่อไปเนี่ยเราก็จะมีรายการสาวเกษตรซึ่งเราก็จะไปถ่ายทำนะฮะตัวอย่างในแปลงสถานที่ต่างๆสถานที่ต่างๆ
โอ้
outdoor ด้านนอกนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอตอนเรามาบอกเล่าหรือมาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์เราก็จะมาแนะนำกันนะ
อืมค่ะ
ในห้องนี้นะฮะก็จะมีพิธีกรมาจัดรายการมาอะไรแนะนำกัน
ก็ แสดงว่าคนจะรู้จักและเห็นสาวเกษตรกรุ๊ปทำอะไรเนี่ยคือ
ทั่วโลก
ครับครับ
ระดับโลกไปถึงอเมริกาใช่ไหมคะ
โอ้โหนี่โอ้โห
เข้าใจถูกไหมคะ
ทั่วประเทศ
ครับครับ
โอ้โห
เอเชียนะฮะทั้งหมดอเมริกา
งานเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชมนะ คือสาวเกษตรจะต้องทำงานหนักแล้วค่ะ แล้วเตรียมตัวนะคะ คุณจะเป็นเศรษฐีโกอินเตอร์เร็วๆนี้สำหรับตอนนี้ค่ะ อาชีพสาวเกษตรเราให้คุณมากกว่าคำว่าธุรกิจติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ